ทำไมคนที่จักรวาลเลือกต้องผ่านความทุกข์ก่อน เคยไหมคะที่ช่วงหนึ่งในชีวิตเหมือนทุกอย่างเนี่ยพังลงไปพร้อมกัน สิ่งที่เคยสบายก็ไม่สบายเหมือนเดิม คนที่เคยอยู่ก็ค่อยๆหายไป คำอธิษฐานที่เคยมั่นใจก็เริ่มเกิดคำถาม ถ้าวันนี้คุณกำลังอยู่ในช่วงเวลานั้น วันนี้อยากให้ฟังคลิปนี้จนจบ เพราะบางทีสิ่งที่คุณกำลังเจอตอนนี้มันอาจจะไม่ใช่บทลงโทษ แต่อาจเป็นการถูกเตรียมพร้อมจากจักรวาล มีประโยคนึงนะคะที่เราเนี่ยได้อ่านมาแล้วเรารู้สึกชอบมากก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟัง แล้วก็อยากจะมาขยายให้ทุกคนได้รู้ในแต่ละข้อนะคะ เพราะว่าจัดเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะที่ผ่านเรื่องราวมากมายหลายอย่างนะคะ กว่าที่จะมาถึงตรงนี้ได้ ประโยคนั้นบอกไว้ว่า เมื่อพระเจ้าต้องการให้คุณประสบความสำเร็จ พระองค์จะพรากความสบายไปจากคุณก่อน จะทดสอบความอดทน จะท้าทายศรัทธา และจะทำให้คุณต้องยืนอยู่อย่างลำพัง เพราะก่อนที่พระองค์จะทรงมอบชีวิตที่คุณเคยอธิษฐานขอ พระองค์ต้องสร้างตัวตนของคุณให้แข็งแกร่งพอที่จะรับชีวิตนั้นได้ 1. พระองค์จะทรงพรากความสบายไปจากเราก่อนถามว่าทำไม หลายคนนะคะอาจจะคิดว่าถ้าพระเจ้ารักเราจักรวาลรักเราชีวิตเราก็น่าจะสบายขึ้นแล้วก็ดีขึ้นใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วมันมักตรงกันข้ามค่ะ เพราะความสบายทำให้เราไม่ขยับไปไหน ไม่เติบโต และไม่พยายามที่จะถามหาหรือค้นหาศักยภาพที่แท้จริงของตัวเอง จริงๆแล้วจักรวาลเนี่ยไม่ได้เอาความสบายออกไปจากเรา เพื่อทำให้เราลำบาก แต่เพื่อปลุกให้อยู่ตื่นจากชีวิตที่เล็กเกินกว่าศักยภาพของคุณเอง 2. พระองค์จะทดสอบความอดทนของคุณ ถ้ายูเคยอธิษฐานแต่ยังไม่เคยได้รับคำตอบ นี่คือบททดสอบที่เจ็บที่สุด เพราะมันไม่ได้เจ็บจากเหตุการณ์ แต่มันเจ็บจากการรอ การรอที่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ การรอที่ต้องเชื่อทั้งที่ยังมองไม่เห็น ความอดทนไม่ใช่การทนเฉยๆแต่มันคือการเชื่อ แม้วันนี้เราจะยังไม่ได้รับสิ่งที่เราต้องการ อย่างที่เราเคยพูดไปในคลิปคลิปหนึ่งนะคะ จากดร.โจ ดิสเพนซานะคะ เขาบอกไว้ว่ามนุษย์เนี่ยไม่สามารถที่จะเชื่อสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆได้ จริงๆแล้วนะคะ เราอะเชื่อได้ แต่เราเชื่อได้ไม่สุดทาง เพราะการที่บางสิ่งที่อยู่ต้องการอ่ะ มันอาจจะต้องใช้เวลาในการเตรียมตัวและใช้เวลาในการเดินทางมา ถ้ายูเชื่อไม่ถึงจนสุดทางที่ยูจะได้รับสิ่งสิ่งนั้น สิ่งสิ่งนั้นก็จะยังไม่มา เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่จักรวาลจะทดสอบคุณว่าคุณสามารถอดทนรอได้หรือเปล่า 3. พระองค์จะท้าทายศรัทธา ศรัทธาที่ไม่เคยถูกทดสอบ ไม่ใช่ศรัทธาที่แข็งแรง บางช่วงชีวิตคุณอาจจะรู้สึกว่าแบบจักรวาลอยู่ไหน ทำไมเงียบจัง ขออะไรไป ทำไมถึงยังไม่ได้รับสักอย่าง จนเราเริ่มคิดว่าเราควรจะเชื่อต่อไปดีไหม หรือเราอาจจะคิดว่าการ manifest หรือการใช้กฎแรงดึงดูดหรือการอธิษฐานต่อจักรวาลมันไม่ได้ผล แต่ความเงียบนั้นนะคะ มันไม่ใช่ว่าจักรวาลไม่ทำงานนะคะ แต่บางครั้งจักรวาลกำลังทำงานภายในจิตใจของคุณอยู่ ก่อนที่จะเปลี่ยนโลกภายนอกของคุณ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าจิตใจของคุณยังรู้สึกสับสนหรือไม่มั่นใจในจักรวาล แปลว่าการทดสอบความศรัทธาของคุณไม่ผ่านการทดสอบ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอธิษฐานขอจักรวาลแล้วคุณยังไม่ได้รับสิ่งที่คุณต้องการ คุณต้องกลับมาที่ภายในจิตใจของคุณ กลับมาที่ความเชื่อของคุณว่าคุณยังเชื่อในจักรวาลอยู่หรือเปล่า คุณยังเชื่อว่าคุณคู่ควรที่จะได้รับสิ่งที่คุณต้องการอยู่หรือเปล่า 4. พระองค์ทำให้คุณต้องยืนอยู่อย่างลำพัง ช่วงชีวิตที่คุณรู้สึกว่าคุณโดดเดี่ยวที่สุด มักเป็นช่วงเวลาที่คุณได้ยินเสียงของตัวเองชัดที่สุด บางครั้งจักรวาลก็ต้องพาคนบางคนออกไป เพื่อให้คุณได้กลับมาเจอพลังความเข้มแข็ง และคุณค่าของตัวเองอีกครั้ง คุณไม่ได้ถูกทิ้งนะคะแต่คุณกำลังถูกแยกออกเพื่อเติบโต 5. ก่อนที่จะให้ชีวิตที่คุณอธิษฐานขอ พระองค์ต้องสร้างตัวตนที่คุณสามารถรับมันได้ ลองคิดดูนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณได้ทุกอย่างที่คุณต้องการเร็วเกินไป ในวันที่หัวใจของคุณยังไม่พร้อม บางทีถ้าคนดีๆเข้ามา แล้วคุณยังไม่พร้อมคุณจะไม่สามารถที่จะรักษาความสัมพันธ์นั้นไว้ได้ สุดท้ายมันจะมีบางอย่างที่พาเขาออกไปจากชีวิตเราก็เห็นตัวอย่างกันในหลายๆคู่อยู่เนาะว่าถ้าเราเจอคนที่ดี แต่ถ้าใจของเรายังไม่พร้อม เราก็จะไม่สามารถที่จะรักษาคนคนนั้นไว้ในชีวิตได้จำไว้นะคะว่าจักรวาลไม่ได้ช้า แต่จักรวาลแม่นยำเสมอ จักรวาลรู้ว่าคุณต้องเป็นใคร ต้องแข็งแรงแค่ไหน ถึงจะรักษาสิ่งที่กำลังจะมาไว้ได้ ถ้าวันนี้ชีวิตของคุณไม่ได้ง่าย ถ้าวันนี้คุณกำลังเจ็บ กำลังสับสน หรือกำลังเดินอยู่คนเดียว อย่าเพิ่งสิ้นหวังนะคะ อย่าเพิ่งถอดใจ อย่าเพิ่งเลิกเชื่อในจักรวาล เพราะบางทีจักรวาลกำลังสร้างคุณอยู่ ให้เป็นเวอร์ชันที่แข็งแรงพอสำหรับชีวิตใหม่ที่กำลังจะมาถึง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นแสงเล็กๆ ให้ใครอีกคนที่กำลังเดินตามทางเดียวกันกับคุณ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นในเส้นทางของตัวเอง